เอาละครับ สวัสดีครับผม กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ ช่วงนี้ครับ <laughs> สตอยังเหลือนะครับ ก็เลยอยากจะกินเมนูสตอบ่อยๆหน่อย ก็คือนะครับ เพราะว่าสตอสดๆอร่อยดี วันนี้จะทำเมนูนะครับ ผัดกะเพราเนื้อสับใส่สตอนะครับ เป็นเมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้นะครับ และรสชาติเนี่ยครับ อร่อยโดนใจทุกคนแน่นอนนะครับ เพราะทุกคนต้องปรุงให้ถูกใจตัวเองนะครับผม งั้นเราไปดูขั้นตอนกับวิธีทำแสนง่ายกันครับผม
ก่อนเราเคยอยู่คนอะไรก็ได้ทุกอย่างแม้อ้างว้างไม่คือใจ ต่อมามีเธอโชคดีดังมี โลกเราที่เวียนอยู่ ล้วนมีเกิดแก่เจ็บตาย แพ้ตัวนั้นกันได้ เรามอง ลองมาเล่นเดียวกัน เธอก็มาแปรผัน ปล่อยฉันลงเดียวดาย
เอาละครับ เมื่อเราเตรียมของทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยทีนี้ก็ขั้นตอนของการผัดเลยครับ ง่ายๆครับเมนูผัดกะเพราเนี่ยแหมพริกกระเทียมที่เราตำไว้นะครับ ผัดสองสิ่งให้หอมน้ำให้สุกน้ำมันนะครับส่งกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็น้ำล้างครก <laughs> จัดไป อืม กลิ่นมาละมาละ ที่กลิ่นหอมแล้วครับ ทีนี้ก็ลง เนื้อของเราที่เราสับไปนะครับ ตามด้วยน้ำล้างครก วันนี้ใช้เนื้อสามขีดนะฮะ อยากกินนะกะเพราเนื้อ ใส่หมดเลย อืมทีนี้ก็ผัดเนื้อของเราให้สุกกันนะครับ ง่ายๆครับเมนูผัดกะเพรา ผัดกะเพราสตอแสนอร่อยของเรา <laughs> โอ้ยหอมมาก จะปรุงรสแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ซิมเบิ้งจักหน่อยแน่ ว่ามันเผ็ดมากหรือเปล่า อืมความเผ็ดโดน ถึงใจ จะได้ง่ายแล้วครับ เหมือนเดิมสุดๆ ฟรุ้งฟริ้งสุดติ่งกระดิ่งแมวหนึ่งช้อนชาเก๋ๆ กระชับมิตรกระชับรสชาติ งานผัดกะเพราเนี่ย ซอสอเนกประสงค์ช่วยได้ครับ โอ้โห เมื่อกี้จามสนั่น อืมสดๆ ชิมเมืองอีกจักรอบ พอได้รสชาติที่เราชอบ ความเผ็ด ความเค็ม ความหอม เสร็จแล้วครับ ทีนี้ก็ลงสตอของเรานะครับ งานสตอต้องมาวันนี้ <laughs> ผัดกะเพราสตอ แต่ทีนี้ก็ผัดให้สตอสุกกันนะครับ เอาละครับ สตอของเราสุกแล้วครับ ทีนี้ รสชาติก็โอเคแล้ว ใบกะเพราครับ จัดเต็ม จะได้กินข้าวแล้ว โอเค จัดจานกันครับ โอ้โหกลิ่นหอม ว้าว <laughs> ผัดกะเพราเนื้อใส่สตอ เมนูง่ายๆที่ใครก็ทำได้ โอเค เรียบร้อยป่ะ กินข้าวกันดีกว่า เอาละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม <laughs> เมนูผัดกะเพราเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือใส่สตอ <laughs> ผัดกะเพราเนื้อสับใส่สตอครับผม แต่ก็ทำไข่ดาวนะครับ ตอนตักทำไข่ดาวแตกด้วยแหละ เละเทะไปหมดเลย ไม่ได้เรื่องนะ แล้วก็พริกน้ำปลาเหมือนเดิมครับ กินข้าวด้วยกันนะครับผม อืม เนื่องจากนะครับ สตอที่พี่ชายเอามาให้นะครับ ผมก็ยังเหลืออยู่ วันนี้ก็อยากจะกินผัดกะเพราเนื้อ แต่ สามารถใส่สตอได้ไหม ได้สิ ถ้าเราต้องการ <laughs> ตามท้องตลาดไม่ค่อยมีขายหรอกครับ เมนูนี้เพราะว่า สตอค่อนข้างหายากราคาสูง อื้อหือ กรอบ อืมใบกะเพราเนี่ยเป็นกะเอ่อเป็นกะเพราบ้านนะครับ ใบเล็กๆแต่หอมมาก อื้อหือ อืม ใส่ซอสเอ่อซอสอเนกประสงค์ไปนิดนึง ฟรุ้งฟริ้งหน่อยนึงแค่นี้ก็อร่อยแล้วเพราะเนื้อเนี่ยมีรสชาติที่ดี อืม เห็นไหมครับผมว่าเมนูนะ เมนูผัดกะเพราเนี่ย มันเป็นความ Amazing อย่างหนึ่งคือ ครอบคลุมได้หมดเลยนะ <laughs> ทุกอย่างอะผัดกะเพราได้หมดอะ <laughs> อืม อืม เริ่มนึกอยากกินละ เมนู ผัดเผ็ดหรือไม่ก็ผัดแบบคั่วๆนะครับเหมือน ผัดเผ็ดหนูนาอยากจะกินผัดเผ็ดนกกระทา อืม รอให้เจอวัตถุดิบก่อน จะจัดให้ อืม แรงจริงนะเครื่องคุณเนี่ย อืม อืม สตอนี่มันมีสองพันนะฮะเท่าที่ถามน้องชน บอกว่าจะมีสตอข้าวกับสตอดาน แล้วที่ผมลืมข้อมูลว่าสตอข้าวหรือสตอดานกันแน่ที่ไม่ค่อยฉุนมาก แต่ฝักที่เข้ามาให้นี่เป็นฝักตรงๆนะไม่ใช่แบบเป็นเกลียวนะครับ กลิ่นไม่แรงครับ ถ้ากินแบบเนื้อสตอกัดไปกรอบแบบเต็มๆเลย ขอบคุณพี่อ๋องกับน้องชนด้วยจริงๆ อืม ผมก็เคยไปเที่ยวบ้านสวนของน้องชนทิชานะ แฟนพี่อ๋องอ่ะเขา เขาอยู่สุราษฎร์ ในสวนเขามีทุเรียนมีเงาะมีชมพู่ มีสตอนะครับแล้วก็แวะไปเที่ยวเกาะพะงันกันนะฮะไปไดหมึก อืม ทะเลใต้สวยมากจริง อืม เดี๋ยวต้องหาเวลาไปเที่ยวบ้าง <laughs> เคี้ยวเพลินมากหยุดไม่ได้เลยครับ ครับวันนี้นะครับเดี๋ยวมันจะนานไปอีกแล้วนะฮะเดี๋ยวมันดู <laughs> กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับก็คือวันนี้ทำอยากกินผัดกะเพราเนื้อสับ แต่เผอิญว่าเรามีสตอแล้วก็ใส่สตอลงไปด้วยใส่ได้ไม่ผิดกติกาใครไม่กินเนื้อก็เป็น เป็นหมูสับได้นะครับเป็นไก่หั่นเป็นชิ้นหรือว่าจะเป็นอาหารทะเลทุกอย่างก็ผัดกะเพราได้หมดครับ อืม สำหรับวันนี้นายแทนต้องขอตัวก่อนนะครับ <laughs> อย่าลืมนะครับถ้ามีประโยชน์ก็ลองทำเมนูนี้บ้างนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์ได้ กด Subscribe ได้กดกระดิ่งได้นะครับผมจะเจอกันเมนูหน้าครับ วันนี้นายแทนขอตัวนะครับสวัสดีครับผม อดใจไม่ไหว ฟินมาก